เที่ยวต่างประเทศยังไง ไม่ตกกับดักนักท่องเที่ยว สวัสดีครับออฟ GoNoGuide อ่านสด ก็เป็นข่าวหรือบทความที่ออฟสนใจแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่ว่าอ่านสดก็คือเราอ่านพร้อมกันรู้พร้อมกัน อ่าก็หัวข้อนี้เอามาจาก buzzfeed dot com buzz อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออฟลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ หัวข้อว่า I don't think anyone think it's worth it เออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอออ่าไม่ sixteen popular travel destination that are total tourist trap ก็สิบหกสถานที่ที่เป็นกับดักนักท่องเที่ยวประมาณนี้ แต่ว่าดูแล้วก็จะมีหลายที่ที่แม้แต่เราก็รู้สึกยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ออฟก็เลยเอามันเป็นอย่างนี้ดีกว่า มาเป็น how to เอ่อกึ่งกึ่งข้อมูลแทนไอ้กึ่งความรู้แทนมากกว่าที่จะเป็นว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ อ่าก็ คือเวลาเราไปเที่ยวเนี่ย เราก็มักจะพุ่งไปที่สถานที่ดังๆใช่ไหม เมืองเก่า ถนนคนเดิน ปราสาท โบสถ์ หมายถึงว่าถ้าไปยุโรปนะ หรือจุดที่คนเขาฮิตๆกันน่ะ ก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าจุดเหล่านี้มักเป็นกับดักนักท่องเที่ยว คือมันไม่ เขาไม่ได้วางกับดักอะไรเอาไว้ขนาดนั้น แต่ว่ามันแบบเวลาคนไปเยอะอะออฟจะเรียกว่าอะไรที่คนไปเยอะเกินไปจะไม่ขลัง ก็คือก็จะมีเนี่ย การที่จะหากินกับนักท่องเที่ยวใช่ไหมก็คือของกินราคาแพง เอ่อ คนเยอะมากๆ มีการเขาเรียกอะไรนะ แค่ถ่ายรูปแย่งกันถ่ายรูปก็หมดเวลาแล้ว ทำให้เราไม่เห็นชีวิตจริงในเมือง อย่างกับเราไปสวนสนุก เออฉะนั้นก็คือเราจะทำยังไงก็ถ้าเราจ้องแต่จะไปที่ที่คนฮิตๆกัน ก็คือเราก็จะพลาดของดีๆ อย่างเช่นว่าบางทีการเดินลัดเลาะซอยเล็กๆ สำรวจสถานที่ที่คนท้องถิ่นไปจริง เช่นคาเฟ่เล็กตลาดชุมชน สวนสาธารณะที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่เที่ยว ครับ ก็เป็นชีวิตจริงของคนเมือง <laughs> เออเราจะไปสวนสนุกหรือเราจะไปเที่ยว <laughs> เออก็ไม่ได้บอกห้ามเลย แต่หมายถึงว่าแบบบางทีไปโฟกัสแบบต้องเอาให้คุ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปแต่ที่ที่เขาแนะนำ เออเขาแนะนำแสดงว่า คือสมมุติตอนแรกคนแนะนำเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าพอมีคนไปตามเยอะๆ มันก็กลายเป็นที่ยอดฮิตไปโดยปริยาย แล้วก็จะมีคนเยอะ ครับ ไปเที่ยวไม่เท่ากับไปที่ยอดฮิต <laughs> อ่าก็คือไปที่ยอดฮิตไม่เท่ากับไปเที่ยว เออ งงไหม <laughs> ครับ ก็คือบางหลายคนไปตามรีวิว หรือตามอินสตาแกรมมากเกินไป จนไม่รู้ว่าของแท้ของเมืองซ่อนอยู่ตรงไหน บางครั้งแลนด์มาร์คดังอาจสวย แต่คนท้องถิ่นแทบไม่ได้ไป ครับ ไม่ใช่อะไรละ ไทยเนี่ยแหละ ถามว่าภูเก็ตเนี่ย คนในประเทศเนี่ยไปกันเยอะแค่ไหน อ่า ครับ ทีนี้ก็คือ ครับ ก็เอา เมื่อกี้คือสรุปนะ <laughs> แล้วในนี้คือที่เที่ยวบางที่เนี่ยขอแค่ยกเป็นตัวอย่างเฉยๆ เพราะว่าหลายอย่างเราก็ไม่ได้รู้จักเหมือนกัน ก็อ่ะ เมืองโบโลญญาครับไม่ใช่อาหาร เป็นชื่อเมืองในอิตาลี เมืองเออเป็นชื่ออาหารด้วย <laughs> เมืองแห่งอาหารที่ไม่ได้มีแค่อาหาร เวลาไปอิตาลีหลายคนพุ่งไปที่โบโลญญาเพื่อกินของอร่อยอย่างเดียว คงไม่ใช่ของเราหรอกมั้ง คงไม่ใช่คนไทยหรอกมั้ง เออ เพราะว่าของเรามีของเราอยู่แล้วอ่ะ แต่หมายถึงฝรั่งด้วยกันเองหรือเปล่า แต่คนท้องถิ่นบอกว่า อุ้ย โบโลญญามีมากกว่านั้นเยอะ ลองเดินเล่นในเขตเมืองเก่าทางใต้ หรือตอนกลางเมืองและแวะขึ้นไป ที่ <laughs> ขอไม่อ่านชื่อแล้วกัน จุดชมเมืองแล้วกัน <laughs> ครับ อันนี้คือแค่ตัวอย่างไม่ได้บอกว่าเออเป็นการแนะนำที่เที่ยวหรืออะไร <laughs> หมายความว่าให้คนไปโบโลญญาก็คงไปเพื่อไปกิน แต่ว่าคนท้องถิ่นบอกว่าเอ้ยมันมีจุดสวยๆอะไรไปไม่มาหน่อยเหรออะไรอย่างนี้ ครับก็อารมณ์ธรรมชาติของมนุษย์อ่ะ ก็คือที่ไหนดังก็อยากไปหรือไม่ก็อ่ะก็ ถ้าไม่ไปที่ดังแล้วก็ถ่ายรูปไม่สวยก็มาลง โซเชียลไม่ได้ หรืออย่างลอนดอนอย่าติดใจกับแค่ใจกลางเมือง หลายคนบอกว่าไปลอนดอนต้องไปออกซฟอร์ดสตรีทเลเชสเตอร์สแควร์หรือแคมเดนมาร์เก็ต เหรออันนี้ของฝรั่งไหมของเราก็อะไรนะลอนดอนบริดจ์ทาวเวอร์บริดจ์เอ่ออะไรวะ British Museum พระราชวังบักกิงแฮม ลอนดอนโคคาโคล่าลอนดอนไออะไรประมาณเนี้ยแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ของเราก็จะต้องเป็นประมาณนั้นอันนี้ของเขาพูดมาแต่ละชื่อ <laughs> ครับ แต่แล้วชาติก็คงสไตล์ไม่เหมือนกัน เออก็คือเอาเป็นว่าพวกที่เที่ยวฮิตๆที่คุณไปอ่ะคนท้องถิ่นบอกว่าเบื่อมาก ร้านค้าก็ซ้ำๆของกินก็ไม่อร่อย ถ้าอยากสัมผัสลอนดอนจริงๆคือลองหนีออกจากโซนท่องเที่ยวไปเดินเล่นย่านที่คนอยู่จริงๆอย่าง ฝั่งตะวันออกเออพูดชื่อมาก็ไม่รู้จักอะแฮกเกอร์สตัน มีตลาดดนตรี โรงเบียร์ฝั่งตะวันตกนอตติงฮิลเออชื่อเหมือนหนังเรื่องหนึ่งนะ สมัยแต่นานมากละ เดินเล่นชิลๆแล้วแวะช็อปของวินเทจ ฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ริชมอนด์ ครับก็เอาเป็นว่าถ้าเป็น GoNoGuide ก็คือใช้วิธีจิ้มจากแผนที่ แล้วก็แบบว่าดูตรงไหนดูน่าสนใจเอ้ยมีสวนอะไรไม่รู้อะแผนที่มันดู ดูเหมือนอะไรนะรายละเอียดเยอะดีนะเออ หรืออิสตันบูลที่ตุรกีข้ามโซนนักท่องข้ามโซนนักท่องเที่ยวแล้วจะเห็นเมืองจริงๆ หลายคนพุ่งไปที่แลนด์มาร์คดังอย่างฮาเกียโซเฟีย หรือกับ Blue Mosque Blue Mosque กับฮาเกียโซเฟียอยู่ตรงข้ามกันพอดีฮาเกียโซเฟียเมื่อก่อนเคยเป็น โบสถ์ที่ยิ่งใหญ่ของศาสนาคริสต์แต่ว่าถูกมุสลิมยึดครองแล้วก็เปลี่ยนเป็นฮาเกียโซเฟีย ก็คือตุรกีตอนนี้เป็นอิสลามอยู่ไง เป็นพวกมาทีหลังที่มายึดครอง <laughs> เมื่อก่อนเคยเป็นของชาวคริสต์ เมื่อสัก เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้ว <laughs> ครับแต่คนท้องถิ่นบอกเลยว่าคนอิสตันบูลจริงๆแทบไม่เหยียบเลยถ้าไม่จำเป็น อ่าถ้าเปรียบเทียบกับกรุงเทพก็คืออย่างวัดพระแก้วนั่นไง ก็ไม่ใช่ว่าไม่น่าไปน่าไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถามจริง ทั้งชีวิตเนี่ย ไปกี่รอบแล้ววัดพระแก้ว หรือบางคนอาจจะไม่เคยไปเลย มันคล้ายๆกัน แต่ฝรั่งมาทุกคนจะต้องมาวัดพระแก้วหมายถึงที่มากรุงเทพอะนะ ครับถ้าอยากได้กลิ่นไอชีวิตประจำวันของอิสตันบูลลองไปเดินเล่นย่านย่าน ซีฮันเกอร์ <laughs> เอาย่านตักสิมหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ตักสิมนะตักสิมคือเอ่อเป็นย่านใจกลางย่านหนึ่ง ที่ยอดฮิตย่านหนึ่งแต่ว่ามันมีข้างๆอย่างเงี้ย เอ่อหรือข้ามฝั่งไป เบซิทัสเออ <laughs> อ๊อฟเคยไปนะอ๊อฟลืมไปแล้วกับคาดื้อก้อยเอออันนี้ยังยังสะกดถูก ครับได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเมืองที่มีชีวิตชีวากว่าเยอะ ครับเอออีกตัวอย่างนึงละกันมอนทรีออลแคนาดาอันนี้ไม่เคย อย่ามัวแต่เดินแค่โอพอร์ต ก็คือ คนส่วนใหญ่ไปแล้วรู้สึกเมืองนี้ไม่ค่อยมีอะไรอาจจะยังเป็นเพราะยังไปไม่ถูกจุดนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นเดินแค่โอพอร์ตซึ่งคนในเมืองแทบไม่ไปอ้าวก็แล้วแต่เราอยากจะได้ไปคนท้องถิ่นหรือหรืออยากจะแค่ไปตามคำแนะนำคนท้องถิ่นแนะนำให้ไปย่านไมล์เอ็น ไมล์เหมือนเหมือนระยะทางกี่ไมล์กี่ไมล์อะไรเงี้ยไมล์เอ็น เมีร้านกาแฟร้านเบเกิลและบรรยากาศสุดชิล ประมาณนี้อันนี้แค่เป็นตัวอย่าง ว่า คนที่อันนี้คือ น่าจะเป็นตัวอย่างของฝรั่ง ว่าเขาไปที่ยอดฮิตเขาจะไปตรงไหนอาจจะเป็นของคนเอเชียก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่โดยรวมแล้วไม่ว่าจะชาติไหนในโลกก็เวลาไปเที่ยวก็ต้องไปตาม ไอ จี แนะนำหรือรีวิวแนะนำครับทีนี้เราก็เลยตามหัวข้อเนี่ยเที่ยวต่างประเทศยังไงให้เจอความลับที่นักท่องเที่ยวไม่รู้ หัวข้อเราว่าอย่างนี้หรือเปล่าวะอ๋อไม่ตกกับดักนักท่องเที่ยว <laughs> อ่ะมันเหมือนกันนั่นแหละก็คือย่าน กับดักนักท่องเที่ยวก็คือที่ที่คนไป ฮิตยอดฮิตคนไปกันอืม ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้แต่ว่า ไม่ต้องซีเรียสมากเอ่อก็คือถ้าเราอยากสัมผัสบรรยากาศท้องถิ่น ก็ก็คือแบบนี้ ก็คือต้องเข้าใจว่า นักท่องเที่ยวกับ คนท้องถิ่นต่างกันตรงไหน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไปแลนด์มาร์คดังๆหอไอเฟลโคลอสเซียมเซ็นทรัลพาร์ค เอ่อคนท้องถิ่นจะรู้ซอกหลืบที่เจ๋งกว่า คาเฟ่เล็กๆถนนสายเก่าตลาดท้องถิ่นสวนลับมุมถ่ายรูปไม่ซ้ำใครจุดเด่นคือพื้นที่เดียวกันมองคนละมุมอย่างเช่นตลาดแคมเดนในลอนดอนสำหรับนักท่องเที่ยวมันสนุกแต่คนลอนดอนแท้ๆบอกว่าน่าเบื่อ สองเทคนิคหลบหลีกกับดักนักท่องเที่ยว ออกนอกแผนที่ท่องเที่ยวบ้าง หยุดตาม อินสตาแกรม หรือรีวิว ใช้ Google Map แล้วจิ้มเอา หมายถึงว่าถ้าเกิดยังไม่มี target อะไรอ่ะ ก็จิ้มเอาเลย แต่ถ้าเกิดว่าเออเดี๋ยวก็ซูมดูเอ้ยตรงนี้น่าสนใจ ใกล้แม่น้ำหรือเอ้ยมีสวนอะไรเนี่ยดูนะในแผนที่ดูแปลกๆจิ้มไปเลยเอ่อหรือตึกหรือรูปร่างตรงนี้ดูแปลกดีนะจิ้มไปเลย แต่เกิดมี target อยู่แล้วเอ่อ
เขาเขาบอกให้จิ้มเหรอ
นะอัพบอร์ดเอง
อ๋อ
ก็บอกให้ใช้ Google Map หรือเว็บท้องถิ่นค้นหาย่านชุมชน คาเฟ่สวนเล็กๆเราบอกว่าอันนั้นคือมี target ถ้าเกิดไม่มีก็จิ้มเอาเลย
นึกว่ามันเลียนแบบมา
เอ่อเดินมากกว่าขับรถครับ เราก็คงขับไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะไปต่างประเทศ แต่ไม่เหมือนอยู่ในไทยคงขับเป็นว่าเล่น การเดินจะทำให้สังเกตรายละเอียดเล็กๆ งานศิลป์บนกำแพง ร้านเก่าแก่อาคารสถาปัตยกรรมที่สวยแต่ถูกมองข้าม เนี่ยสไตล์ GoNoGuide ทั้งนั้นเลย ที่แนะนำมาเนี่ย ถามคนท้องถิ่นอ่าก็คือคนท้องถิ่นมักมีคำแนะนำเฉพาะตัว ครับ ก็คงเป็นกรณีที่พอมีเวลาบ้างนะ <laughs> หรือหรืออันนี้ไงไปซื้ออะไรปุ๊บก็ถามเนี่ยเออแถวนี้มีตรงไหนน่าเที่ยวบ้างอ่าสังเกตคนท้องถิ่นทำสิ่งที่คนท้องถิ่นทำแต่เราเป็นสิ่งที่เรามองข้าม ร้านอาหารคาเฟ่ไม่ใช่ร้านดัง แต่เป็นร้านที่มีคนมาซื้อทุกวันพิพิธภัณฑ์โบสถ์ที่ไม่ติดแผนที่ top สิบ กิจกรรมท้องถิ่นตลาดชุมชนเทศกาลท้องถิ่นสวนสาธารณะ ก็อย่างเช่นถ้าต่างชาติมาไทยก็จะมาแต่เนี้ยกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่พัทยาจังหวัดทะเลสารพัดอืมแต่ว่าถ้าเอาจริงๆคือก็มีเนี่ยท้องถิ่นท้องถิ่นเยอะแยะที่เขาไม่รู้จักเอ่อแล้วก็ใช้ใช้เทคโนโลยีช่วย แต่ต้องเลือกให้ฉลาดอย่างเช่นแอปแนะนำสถานที่แท้จริงเอ่อ Google Map อย่างนี้ก็หมายถึงว่าจิ้มตรงไหนอ่ะมันจะมีรีวิวอยู่ใช่ป่ะก็ที่เขาก็ทำประจำดูว่ามันมีกี่รีวิวดีไหมหรือว่าให้คะแนนเท่าไหร่ถ้าคะแนนดีก็ไปเลย ถึงแม้ว่าจะเราจะไม่รู้จักก็ตามครับก็คือออกนอกเส้นทางซะบ้างก็จะเจอความลับของเมืองอ่าก็เห็นนะหลายๆที่ก็อ่าช่วยตรวจสอบแผนให้หน่อย ประมาณว่าทำแผนมาแล้วกลัวพลาดโอ้โหก็คือเราก็ได้ความคิดคนอื่นไปเต็มๆอ่ะไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าก็จะได้ความคิดคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆหรือเปล่าอ่าแล้วก็ใช้การเดิน แทนที่จะเออคงขับรถไม่ได้แต่หมายถึงว่าพยายามใช้การเดินถามคนท้องถิ่นจะได้อินไซต์จริงๆทีนี้สุดท้ายนะก็เดี๋ยวก่อน เอาแต่ออกนอกเส้นทางเนี่ยมีเวลาอยู่แค่ไม่กี่วันยังจะแนะนำให้ไปสัมผัสชีวิตคนท้องถิ่นอีกอย่างนี้จะเรียกว่าคุ้มได้ยังไงอ่ะ เสียเงินเสียทองตั้งเยอะจะไปเนี่ย อาจจะเป็นคำถามของ เพื่อนบางคนที่ไปแค่ไม่กี่วันอันนี้ก็เข้าใจ ถ้าไปไม่ไปแค่ไม่กี่วันก็แน่นอนต้องไปที่ดังๆเราก็จะรู้สึกว่าคุ้มใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้มาอีกหรือไม่ก็อ่าที่เขาบอกว่าอย่าไปโฟกัสมากก็คือหมายความว่าถ้าไปแล้วโอ้โหคนเยอะมากเลย เอ่อก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเรามาถึงแล้วคือบางทีนะ เอ่อแค่มาถึงอ่ะมันไม่ได้เสียเวลามากหรอกแต่ไอ้ที่เสียเวลาคือไปแย่งกันถ่ายรูปบ้างหรือว่าอย่างไอเฟลอย่างเงี้ย หอไอเฟลก็ต่อคิวกันไปฉันจะต้องขึ้นไปสัมผัสวิวบนหอไอเฟลให้ได้ ต่อคิวกันสองกันเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยเพื่อที่จะขึ้นไปถ่ายรูปแค่ไม่กี่นาทีลงมาอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเสียเวลาก็เลยบอกว่าเออไปก็ไปแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นต้องซีเรียสมากว่าจะต้องเอาให้ ให้ถึงจุดนั้นให้ได้ที่ดูรีวิวคนนั้นถ่ายมาฉันจะต้องถ่ายเหมือนกันเอออันนั้นอันนั้นคือเริ่มเสียเวลาแล้ว ครับแล้วก็อันนี้คือถามไปว่า มัน มีเวลาแค่นิดนิดหน่อยหน่อย ยังยังจะให้ออกนอกเส้นทางอีกมันจะคุ้มเงินได้ยังไงครับอก็ออฟตอบไปแล้วนะของออฟเมื่อกี้เนี่ยก็ไปแต่ว่าไม่ได้ต้องไป เจาะลึกมากถ้าคนเยอะถ้าคนเยอะ เอ่อความคุ้มเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แลนด์มาร์คเยอะที่สุด การไปแลนด์มาร์คดังๆหลายคนคิดว่าคุ้มแต่จริงๆแล้วต้องต่อคิวนานของกินแพงอย่างที่บอกอ่ะคนมาเยอะก็เนี่ย สมมุตินะเดิมมันมีร้านท้องถิ่นอยู่ ก่อนที่คนจะมาเยอะพอมีคนมารีวิวปุ๊บคนมามากขึ้นมากขึ้นมีนายทุนมากว้านซื้อ อ่าก็กลายเป็นว่าไม่ใช่ร้านท้องถิ่นละเป็นร้านของนายทุนและนายทุนก็ต้องขายแพง อ่าแล้วก็ได้แค่ถ่ายรูปแล้วก็ออกไปความรู้สึกว่าได้เที่ยวจริงๆอาจน้อยกว่าที่คิดเออเหมือนมาวิ่งถ่ายรูปมากกว่ามาเที่ยว ครับแล้วก็เลือกคุณภาพดีกว่าปริมาณ เพื่อนๆมีเวลาไม่กี่วันเนี่ยการเลือกจุดสำคัญแบบเจาะลึกดีกว่าพยายามวิ่งเก็บทุกที่ครับเอาเคยเป็นวิ่งวิ่งเก็บทุกที่ <laughs> เออ เช่นแค่หนึ่งย่านหรือสวนสวยๆเดินเล่นก็เต็มที่เดินเล่นให้เต็มที่ชมบรรยากาศเมืองแบบจริงจังดีกว่าตะเวนสิบแลนด์มาร์คแบบรีบๆเอ่ออันนี้คือทำใจยากนะ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ก็ต้องมา คิดว่าเราจะไปเที่ยวหรือเราจะไป หาเอ่อวิ่งถ่ายรูปมาลงโซเชียล ครับก็ ตอน ของ GoNoGuide ก็โดนประจำเอ่ออย่างครั้งล่าสุดก็เหมือนจะเป็นวิดีโอที่เรา ไปมาหลายปีแล้วที่เยอรมนีครับก็มีคอมเมนต์เออว่าว่าเสียดายจังไม่ได้ไปปราสาทนั้นเลยหรือหรือหรือมันลางๆว่าตอนนั้นเราไปแล้วแต่เราไม่เข้าเออเราไปแล้วแต่เราไม่ได้เข้าเออ ก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> ก็อย่างเนี้ยอ๊อฟก็ อ๊อฟก็คือเป็นอย่างนี้มาตั้งหลายปีแล้วก็คืออ๊อฟไม่ได้เอาว่าจะต้องเข้าให้ได้คืออ๊อฟเคยเป็นแต่แล้วก็เห็นเขาเรียกเห็น เห็นสัจธรรม อ๊อฟก็เลยเปลี่ยนความคิดเออก็คือไปไม่ต้องเข้าก็ได้คือปกติเมื่อก่อนก็คือไปถึงแล้วต้องเข้าถ้าไม่เข้าเอ่อเข้าไปแบบว่ารีบๆเดินให้มันเสร็จให้ถือว่ามาแล้วกันไม่งั้นรู้สึกไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นพอตอนนั้นอ่ะก็ไม่ได้เข้าครับก็มีคอมเมนต์โอ้เสียดายจังทำไมไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียดายแทนเราหรอกเราคิดว่าแบบนี้เราก็โอเคอยู่แล้วครับเราไปสัมผัส ท้องถิ่นเราไม่ได้ว่าจะต้องไปเก็บสถานที่เออมันเหมือนกับว่าพอมีการแนะนำมาปุ๊บเนี่ยก็อดไม่ได้ทำไมต้องให้คนอื่นมาบงการความชอบของเราด้วยล่ะเออความชอบของเราจริงๆคืออะไรชอบถ้าบอกว่าชอบไปวิ่งเก็บสถานที่เอออันนั้นก็โอเคแต่จริงๆไม่ใช่แต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยวไปแล้วกลับมาเอารูปมาลงปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนมาทักทำไมไม่ไปนู่นทำไมไม่ไปนี่เอออันนี้ตกลงใครเป็นคนไปเที่ยว ครับก็วันนี้ก็เลยเอามาฝากกันว่าเออ ไปก็ไปแหละ แต่ว่าไม่ต้องเจาะลึกมากเพราะว่าเอาเวลาไปสัมผัสชีวิตท้องถิ่นด้วยฉะนั้นต่อให้มีเวลาน้อยก็น่าจะทำได้อยู่นะครับอันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับถ้าเกิดว่าต้องการติดตาม GoNoGuide ก็ดูได้ที่ โกโนไกด์ ดอท คอม ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับครับวันนี้ขอบคุณมากครับ